วันนี้เราจะพาทุกท่านไปย้อนดูการลงทุนใน Shark Tank Thailand ซีซั่นที่ 3 ว่าธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยเขาไปถึงขั้นไหนกันแล้ว โดยวันนี้เราจะพาไปย้อนดูธุรกิจทุเรียนทองลาวาภูเขาไฟ
ส่วนหนึ่งดิฉันให้ความสำคัญกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียนภูเขาไฟ shark ขอโอกาสจาก shark เสนอเงินลงทุน
ของ Shark Top หลังจากที่ดีลกันในรายการด้วยข้อเสนอ 1 ล้านบาทแลกกับหุ้น 20%
1 ล้านบาทแลกกับหุ้นส่วน 20% ค่ะ
ซึ่งในดีลนี้ Shark Top ก็ย้ำไว้เลยว่าไม่ขอต่อราคา
ผมไม่ต่อราคาเลยครับ1 ล้าน 20%ตามที่ต้องการ สิ่งที่ผมจะช่วยคือผมว่าทุกอย่างครบอยู่แล้วครับ ขาดการตลาดที่ดี ทุเรียนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นไวน์ของประเทศไทย กับ structure บริษัท ผมคิดว่าผมช่วย 2 อย่างนี้ได้ดีนะครับ
ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์กับ <laughs> คุณท็อปมาก <laughs> ตั้งแต่คุณท็อปออกรายการมาเนี่ยนะเพิ่งจะพูดเรื่องที่ไม่ใช่เรื่อง tech เยอะๆเนี่ยคุณคนแรกเลยนะ
เลยทำให้ shark จริง แล้วก็แฟนๆ รายการถึงกับช็อกกันไปตามๆกันเลยครับ คงเป็นอย่างที่ shark จริงบอกเพราะปกติแล้ว
ความฝันว่าอยากจะให้ทุเรียนไทยเนี่ยเป็นเหมือนฝรั่งเศสที่จะมีโซน Grape Yard
Shark Top จะดูสนใจในธุรกิจที่เกี่ยวกับ tech startup ซะมากกว่าแสดงว่า Shark Top น่าจะสัมผัสได้ถึงซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแรงอย่างหนึ่งของประเทศไทยแน่ๆเลย
ใช่ไหมครับว่าไวน์มาจากโซนไหนมี history ของมัน นะครับสามารถที่จะเพิ่มราคา per capita ได้ story ก็ได้
เพราะว่าทุเรียนทองลาวา มีความพิเศษก็คือ ทุเรียนจะถูกปลูกในที่ดินของภูเขาไฟโบราณทำให้ทุเรียนที่ถูกปลูกที่นี่ได้รับแร่ธาตุครบถ้วนทำให้รสชาติเป็นเอกลักษณ์ ถ้าใครได้ลองคงต้องติดใจแน่ๆเลยครับ แบบผมนี่แหละครับพอกินมาแล้ว ทีนี้มาดูกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจทุเรียนทองลาวาภูเขาไฟที่ Shark Top ลงทุนไป
One year later.
หลังจากผ่านไป 1 ปี Shark Top ก็ทำตามอย่างที่พูดเลยก็คือทำการตลาดออนไลน์ให้ มีการทำคลิปลงช่อง YouTube ทำการแถลงการจับมือร่วมกันระหว่าง Bitkub และธุรกิจทุเรียนทองลาวาภูเขาไฟ และ Shark Top เองก็นำเอา NFT เข้ามาใช้ในการจองทุเรียน ซึ่ง NFT จะช่วยให้ลูกค้าสามารถเลือกการจองทุเรียน พร้อมกับเช็คประวัติของทุเรียนลูกนี้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนลูกนี้มาจากพื้นที่ไหนของศรีสะเกษปลูกในอุณหภูมิเท่าไหร่ และในอนาคตจะสามารถจองข้ามปีได้เลยครับ ซึ่งในแต่ละปีจะมีทุเรียนจากพื้นที่ศรีสะเกษเพียงแค่ 1 ล้านลูกเท่านั้น ซึ่ง 1 กล่องที่เขาแกะมาพร้อมกินแล้วเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,590 บาท ถ้าขายหมด 1 ล้านลูก ลองคูณเล่นๆนะครับ ก็คือ 1,590 ล้านบาท นี่ยังไม่นับสินค้าที่ส่งออกอีกนะครับเนี่ย และนี่ก็เป็นแค่ธุรกิจเดียวที่ Shark Top ของเราเข้าไปร่วมลงทุนใน Shark Tank Thailand ซีซั่นที่ 3 นะครับ
หวังว่าจะได้ทำอะไรร่วมกันนะครับโอ้โชคดีนะครับ
ตัวเลขไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะครับ
สุดยอดเลยวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ